ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มีน้ำหมอกลงครับ อากาศเย็นเย็นยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศดีๆบ้านเฮาครับบ่ต้องไปหาเบิ่งไกลครับ ตื่นเช้าก็ได้ชมบรรยากาศงามๆครับ เสียงนก มาฟังเสียงนกครับยามมื้อเช้ามันฮ้องกันครับ ชมหมอกครับ หมอกตอนเช้าๆแถวบ้านเราครับ เราไม่ได้อยู่ภาคเหนือเราอยู่อีสานเราก็ดูตามสภาพครับ งามครับ บรรยากาศเช้าๆบ้านเฮาครับ ฟังเสียงนกร้องครับ ครับก็ฟ้ามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านำกันครับ สดชื่นสดชื่นนำกันครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวในเด้อครับ เด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ